นี่คือเรื่องราวประวัติการเดินทางทั้งหมดที่เราหามาได้ณตอนนี้ ของทหารเรือผู้ที่รักในความยุติธรรม ตามล่าโจรสลัดอย่างเอาเป็นเอาตาย จนได้รับฉายาว่า White Hunter หรือนักล่าสีขาว เขาก็คือสโมเกอร์ครับ ซึ่งตัวของเขาได้ปรากฏตัวออกมาในตอนท้ายเครดิตของวันพีชภาคคนแสดงใน Netflix อีกด้วย เพื่อที่จะมาเรียกน้ำย่อยก่อนเข้าซีซั่น 2 ที่พวกเราน่าจะได้ชมกันในช่วงกลางปี 2026 นู่นเลยล่ะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมบอลจากช่อง Shinobi69 จะพาเพื่อนๆไปดูประวัติความเป็นมาของพลเรือโทสโมเกอร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกันเลยครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาด ผมก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณตรงนี้เลยนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแนะนำแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ที่ช่องคอมเมนต์กันเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกัน ผมก็ขอฝากให้เพื่อนๆทางบ้าน กดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Shinobi69 ของเรา เติมเต็มกำลังใจให้ผมสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โดยตัวของสโมเกอร์เนี่ย เขาก็จะเกิดในวันที่ 14 มีนาคม ซึ่งตัวของอาจารย์โอดะเนี่ย ก็ตั้งใจให้มันตรงกับวัน White Day เสียด้วย เพื่อให้เข้ากับฉายานักล่าสีขาว ที่ในวัน White Day เนี่ย ก็จะเป็นวันที่ต่อเนื่องมาจากวันวาเลนไทน์ที่ผู้ชายที่ได้รับช็อกโกแลตจากผู้หญิงในวันวาเลนไทน์แล้วเนี่ย เขาก็จะต้องเอาของขวัญให้ผู้หญิงคนนั้นกลับไปเป็นธรรมเนียมปฏิบัติครับ ซึ่งตัวของสโมเกอร์จะมีอายุ 36 ปี มีส่วนสูง 209 เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด XF ราศีมีน เกิดที่แกลนไลน์ อาหารที่ชอบก็คือ ไก่รมควันครับ สังกัดที่อยู่ณปัจจุบันเลยก็คือ ศูนย์บัญชาการย่อยหมายเลข 5 ของกองทัพเรือเขตนิวเวิลด์ครับ โดยดำรงยศเป็นพลเรือโท ในด้านการต่อสู้นั้น เขาก็จะเป็นผู้ที่กินผลโมคุโมคุ หรือผลควัน ซึ่งก็จะเป็นผลปีศาจสายโรเกียครับ มีฮาคิเกราะและฮาคิสังเกตที่ฝึกฝนมาเป็นอย่างดี นอกจากนี้เขายังมีอาวุธประจำตัว ที่เรียกว่า จิตเต กระบองของตำรวจญี่ปุ่นสมัยโบราณ ที่สามารถใช้รับมือกับอาวุธประเภทดาบได้เป็นอย่างดี ที่ผมก็คิดว่ามันจะดูอันเล็กไปสักหน่อยนะครับ เวลาใช้ก็จะเสียวๆอยู่นะ แต่ของสโมเกอร์เนี่ยมันอันใหญ่เบ้งเลยล่ะครับ แถมยังมีหินไคโรปติดตั้งเอาไว้ที่บริเวณส่วนปลายของกระบองอีกด้วย ซึ่งในการโจมตีเนี่ยก็จะใช้กระบวนท่าแทงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ และยานพาหนะคู่ใจของสโมเกอร์ก็คือ เจ้าบีโลเวอร์ไบค์มอเตอร์ไซค์โคตรบิ๊กไบค์3ล้อที่ขับเคลื่อนด้วยพลังควันจากตัวของเขานั่นเองครับ โดยคำว่าบิโลเนี่ยก็จะแปลว่าคลื่นยักษ์ ซึ่งเจ้าบีโลเวอร์ไบค์คันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์สะเทินน้ำสะเทินบกเสียด้วยทำให้มันสามารถวิ่งไปในท้องทะเลได้นั่นเองครับ ตัวละครสโมเกอร์ให้เสียงโดยคุณโอบะมาฮิโตะ
俺はこのローグタウンを仕切る海軍大佐スモーカーだ。お前を逮捕する。
และให้เสียงภาษาไทยโดย คุณมนูญเรืองเชื้อเหมือน หรือน้ามนูญของเรานั่นเองครับ
ฉันคือสโมเกอร์ นาวาเอกแห่งกองทัพเรือผู้ดูแลโลกทาว ขอจับกลุ่มนาย
ซึ่งต่อมาก็ได้เปลี่ยนตัวเป็นคุณวิทยาผาสุขหรือพี่วิทย์ของเรานั่นเองที่มาสานต่อน้านูนได้ดีไม่แพ้น้านูนเลยล่ะครับ
พังฮาศาสตร์งั้นเหรอ โถ่เว้ย มันผ่านเส้นทางไหนบ้างกันแน่เนี่ย
ข้อมูลแบบคร่าวๆของสโมเกอร์ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องราวประวัติการเดินทางของสโมเกอร์กันดีกว่าสโมเกอร์เนี่ยเกิดที่แกนไลน์เขาเติบโตมาด้วยใจที่รักในความยุติธรรม จนขนาดที่ทนเห็นลูกสุนัขโดนรังแกไม่ได้เขาต้องรีบเข้าไปช่วยทันทีถึงแม้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะต้องเจ็บตัวก็ตามครับ และเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้อยู่ในเหตุการณ์ประหารเจ้าแห่งโจรสลัด Gold D. Roger ตอนที่มีอายุเพียงแค่12ขวบเท่านั้นจนเมื่อโตขึ้นมาอีกหน่อยเขาก็ได้สมัครเข้าเป็นทหารเรือทันที พร้อมกันนั้นก็จะมีหญิงสาวที่มีชื่อว่าฮินะที่เข้าเป็นทหารเรือในรุ่นเดียวกับเขาด้วยซึ่งทั้งคู่ก็น่าจะเรียกได้ว่าสนิทสนมกันมากที่สุดในรุ่นแล้วล่ะครับแล้วก็จะมีบางอย่างที่สโมเกอร์ชอบทำกับฮินะนั่นก็คือเวลาที่ฮินะต้องการจะปฏิเสธคำขอร้องของสโมเกอร์ตัวของสโมเกอร์ก็จะทำการ coin flipping หรือโยนเหรียญทายหัวก้อยใครแพ้ก็จะต้องทำตามคำขอร้องของผู้ที่ชนะครับโดยสโมเกอร์เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะอยู่ตลอดซึ่งฮินะเธอก็คงจะรู้อยู่แล้วล่ะครับว่าหมอนี่มันขี้โกงน่ะแต่เธอก็แบบว่า ก็ได้ก็ได้เซาซีจังแล้วก็ทำตามคำขอร้องของเพื่อนชายคนนี้อยู่เสมอสโมเกอร์ได้ไต่เต้าอยู่ในกองทัพอย่างเฉิดฉายเพราะมีผลงานมากมายในการจับกุมเหล่าโจรสลัดและยังไม่มีใครหน้าไหนที่หนีการจับกุมของเขาไปได้จนได้รับตำแหน่งนาวาเอกมาด้วยฝีมือล้วนๆโดยไม่ต้องใช้ตั๋วพิเศษใดๆหรือนามสกุลใหญ่โตของบุพการี ซึ่งในเวลาต่อมานั้นเขาก็ได้รับมอบหมายให้มาดูแลในส่วนของเมืองโลกทาวครับ ต่อมาเรามาดูเนื้อเรื่องช่วงปัจจุบันของสโมเกอร์ในวันพีชกันบ้างดีกว่าครับสโมเกอร์ปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ 98 ที่เมืองโรกทาวในสภาพที่เปลือยท่อนบน และสูบซิการ์ครั้งละ2มวนพร้อมกันตลอดเวลา ที่เขาก็กำลังนั่งเลียงหินอยู่บนโซฟาที่ศูนย์บัญชาการประจำเมืองในตอนนี้เขามียศเป็นนาวาเอกครับตัวของสโมเกอร์ในตอนนี้จะมีรูปลักษณ์ที่ดูน่าเกรงขามสีหน้าของเขานั้นน่ากลัวซะยิ่งกว่าโจรสลัดบางคนเสียอีกแต่ทว่าเขาก็มีจิตใจที่อ่อนโยนซึ่งในมังงะตอนที่ 98 นั้น ได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งถือไอศครีมแสนอร่อยวิ่งเข้ามาชนที่ขาของเขาจนไอศครีมแสนอร่อยนั้นหกเลอะเทอะเต็มกางเกงไปหมดแต่เขาก็บอกกับเด็กหญิงคนนั้นว่า โทษทีนะกางเกงของฉันแย่งไอติมเธอกินหมดเลย เอาเงินนี่ไปซื้อใหม่อีก5ลูกเลยนะ ในฉากนี้ทำให้ตัวของสโมเกอร์เนี่ยดูมีความเป็น daddy ที่สูงมากเลยล่ะครับแต่ในทางตรงกันข้ามกับลูกน้องเขาเนี่ยเขาก็จะมีความดุดันเป็นพิเศษโดยเฉพาะกับลูกน้องที่บกพร่องต่อหน้าที่เช่นทาชิงิที่มาสายก็จะถูกตะคอกใส่หน้าว่าทำไมถึงมาสายโทษครับโทษครับคนละเรื่องเลย ยิ่งกับพวกโจรสลัดเนี่ยเขาก็จะยิ่งดุดันแบบทวีคูณแล้วก็ไม่ค่อยที่จะเกี่ยงวิธีในการกำจัดเหล่าโจรสลัดพวกนี้เสียด้วยอย่างในสถานการณ์ตอนที่ Buggy กำลังจะตัดหัวของลูฟี่ในเมืองโรกทาวนั้นเขาก็ได้ออกคำสั่งให้ลูกน้องรอจนกว่าพวกโจรสลัดจะฆ่ากันเสร็จก่อน แล้วค่อยเข้าไปล้อมจับพวกมันทั้งหมดในคราวเดียวในฉากนี้สโมเกอร์ก็ได้โชว์พลังของผลปีศาจสายโลเกียผลโมคุโมคุของเขาในการจับ Buggy และ Avida ไปแบบเท่ๆและไม้เด็ดประจำตัวของเขาเลยก็คือพลองจิตเตที่ก็จะใช้ได้อย่างช่ำชองกับผู้ที่กินผลปีศาจอย่างลูฟี่จนเกือบจะจับตัวของลูฟี่ได้แล้วเชียวซึ่งผมอยากจะขอให้เพื่อนๆจดจำภาพเท่ๆเหล่านี้ของสโมเกอร์เอาไว้ให้ดีนะครับเพราะหลังจากนี้เพื่อนๆจะไม่ได้เห็นมันอีกแล้วถ้าอยากจะรู้ว่าทำไมก็ช่วยฟังกันอีกสักนิดนะครับ เหตุการณ์ดำเนินมาจนถึงจุดที่สโมเกอร์ได้เปรียบสุดๆอีกนิดนึงก็จะปิดตำนานของพ่อหนุ่มหมวกฟางได้แล้วและประวัติของนักล่าสีขาวก็จะไม่มีวันด่างพร้อยเสียด้วยแต่ทันใดนั้นก็มีชายปริศนาคนหนึ่งเข้ามาช่วยลูฟี่ไว้ครับซึ่งก็จะมีการมาเปิดเผยในภายหลังว่าเขาคนนี้ก็คือ Monkey D. ดราก้อนหัวหน้ากองทัพปฏิวัติที่เป็นพ่อแท้ๆของลูฟี่นั่นเองแล้วก็ได้เกิดพายุที่รุนแรงเข้ามาบดบังทัศนวิสัยที่ก็จะเอื้อความสะดวกให้กับกลุ่มหมวกฟางของเราหนีกันไปได้อย่างสวัสดิภาพปล่อยให้สโมเกอร์ของเรามึนงงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมออกคำสั่งให้ลูกน้องออกเรือทิ้งเมืองโรกทาวที่ตนมีหน้าที่ต้องดูแลไปพร้อมกับทาชิงิที่ต้องการจะตามล่าโรโรโนอาโซโรด้วยเช่นกันโดยไม่สนใจคำสั่งจากเบื้องบนเลยครับฉากนี้ก็จะสะท้อนความหัวกบฏของสโมเกอร์ได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งด้วยความที่ไม่ค่อยจะสนใจคำสั่งจากเบื้องบนนี่แหละที่ทำให้ยศถาบรรดาศักดิ์ของเขาไม่ค่อยที่จะก้าวหน้าสักเท่าไหร่ และเราจะได้เห็นสโมเกอร์ใช้ skill นักสืบของเขาในมังงะตอนที่ 128 ที่เขาก็จะใช้ลูกล่อลูกชนในการสอบสวนมิสเตอร์อีเลเว่นจนสาวไปถึงจุดหมายปลายทางของกลุ่มหมวกฟางนั่นก็คืออาณาจักรอาลาบัสตานั่นเองครับ เมื่อสโมเกอร์ตามกลุ่มหมวกฟางมาจนถึงอาลาบัสตาจนได้พบกับลูฟี่ในบาร์แห่งหนึ่งแต่ก็โดนเอสพี่ชายร่วมสาบานของลูฟี่เข้ามาช่วยขวางเอาไว้ซึ่งพลังของผลปีศาจของทั้งคู่ก็จะเป็นพลังที่หักล้างกันเองทำให้การต่อสู้ของทั้งคู่ไม่อาจหาข้อยุติได้สโมเกอร์ไล่ตามกลุ่มหมวกฟางไปจนทั่วอาณาจักรอาลาบัสตาจนได้ไปเจอลูฟี่ที่คาสิโนเรตินัสสถานที่กบดานของหนึ่งใน7เทพโจรสลัดครอกโคได จนสุดท้ายสโมเกอร์ก็ถูกจับรวมกับกลุ่มหมวกฟางในกรงหินไคโร และน้ำก็ค่อยๆท่วมทะลักเข้ามาท่วมกรงขังโดยฝีมือของครอกโคไดเพื่อหวังที่จะกำจัดกลุ่มหมวกฟางทุกคนรวมถึงปิดปากตัวของสโมเกอร์ด้วยซึ่งแต่เดิมแล้วตัวของครอกโคไดก็เป็นหนึ่งใน7เทพโจรสลัดที่ทำงานรับใช้กองทัพเหมือนกับสโมเกอร์แต่ลับหลังรัฐบาลนั้นครอกโคไดต้องการที่จะปกครองอาณาจักรอาลาบัสตาและได้ก่อตั้งกลุ่มบาล็อกเวิร์กเพื่อที่จะค่อยๆแทรกแซงบิดเบือนความเชื่อมั่นของประชาชนภายในเมืองเมื่อเหตุการณ์มาถึงขั้นวิกฤตสโมเกอร์ก็ได้กลุ่มหมวกฟางช่วยเอาไว้จนรอดจากสถานการณ์จมน้ำมาได้ นั่นทำให้เขาเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดต่อเหล่าโจรสลัดว่าพวกเขาก็ไม่ได้แย่ไปซะทุกคนและบอกกับพวกลูฟี่ว่าครั้งนี้จะขอปล่อยไปก่อนแต่ถ้าเจอกันครั้งหน้าตัวของเขาก็จะไม่ออมมือให้อีกแน่ซึ่งลูฟี่ก็ได้ส่งยิ้มให้แล้วพูดว่าเขาก็ไม่ได้เกลียดตัวของสโมเกอร์หรอกนะนั่นทำให้สโมเกอร์เขินจนหน้าแดงแล้วทำตัวเกลี้ยกล่อมปิดบังความรู้สึกไล่ลูฟี่ให้ไปไกลๆครับในเหตุการณ์จราจรระหว่างชาวบ้านและทหารของอาราบัสตาที่ดำเนินไปตามแผนการของคอกโคได ตัวของสโมเกอร์ก็ได้แอบไปขึ้นเรือของคอกโคไดเพื่อเปิดใช้งาน Dance Powder หรือผงเรียกฝน โดยมีพลโทฮินะเพื่อนสนิทของเขาคอยช่วยด้วยทำให้ประชาชนที่สู้รบกันอยู่ที่บริเวณลานกว้างค่อยๆยุติการต่อสู้ลงหลังจากได้สัมผัสเม็ดฝนที่ค่อยๆร่วงหล่นลงมากระทบร่างกายราวกับปาฏิหาริย์และความหวังใหม่นั้นได้เกิดขึ้นที่อาราบัสตานี้แล้ว ซึ่งเจ้าตัว Dance Powder นี้ก็มีกฎเหล็กอยู่ว่าต่อให้สิ่งนี้มีประโยชน์สักแค่ไหน ก็ห้ามใช้เด็ดขาดเพราะมันจะทำให้สภาพอากาศแปรปรวนจนทำให้เมืองรอบข้างเกิดภาวะฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลจะกลายเป็นว่าประเทศที่ใช้สิ่งนี้จะดูเป็นประเทศที่เห็นแก่ตัวไปทันที และผู้ที่ใช้ก็จะถูกลงโทษอย่างหนักครับซึ่งสโมเกอร์เขาก็รู้กฎข้อนี้ดีแต่มีหรือที่คนหัวกบฏอย่างเขาจะไม่ฝ่าฝืนถ้าเกิดผลลัพธ์นี้จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดต่อให้ต้องโทษหนักแค่ไหนไว้ค่อยไปหาทางหลบเลี่ยงกันทีหลังนี่แหละวิธีของสโมเกอร์ครับ หลังจากการต่อสู้ที่อาราบัสตาจบลงสโมเกอร์ก็กลับได้รับยศเพิ่มขึ้น1ขั้นจากการควบคุมตัวของคอกโคไดไปเข้าคุกได้สำเร็จซึ่งเขาก็ปฏิเสธอย่างไม่ลังเลเพราะคนที่ปราบคอกโคไดลงได้นั้นเป็นตัวของลูฟี่และกลุ่มหมวกฟางของเขาต่างหากซึ่งการที่ได้เลื่อนยศด้วยผลงานของคนที่ตัวเองตามล่าอยู่นั้นมันคงจะเป็นเรื่องที่น่าอับอายสำหรับเขามากๆเลยล่ะครับ ต่อมาในมังงะตอนที่ 439 สโมเกอร์ก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งที่เกาะแห่งหนึ่งในแกลนไลน์ที่ดูเหมือนกับว่าเขาและลูกน้องเพิ่งจะจับกุมโจรสลัดที่มีค่าหัว 50 ล้านเบรีได้สำเร็จ สิ่งที่น่าสนใจก็คือยศของสโมเกอร์ในตอนนี้ก็ได้ไปถึงขั้นพลเรือจัตวาแล้วนั่นก็น่าจะหมายความว่าผมขอขีดเส้นใต้คำว่าน่าจะนะครับตัวของสโมเกอร์เนี่ยไม่สามารถปฏิเสธอำนาจของเบื้องบนที่ต้องการจะมอบยศให้เขาเป็นรางวัลในการจับคอกโคไดได้ครับซึ่งในตอนนี้ mindset ของสโมเกอร์ที่มีต่อยศถาบรรดาศักดิ์ก็ได้เปลี่ยนไปแล้วเขามองว่าการจะจับกุมกลุ่มหมวกฟางให้ได้นั้นลำพังยศนาวาเอกของเขามันยังมีข้อจำกัดที่มากมายเขาจึงจำเป็นที่จะต้องไต่เต้าภายในองค์กรให้มีอำนาจในการสั่งการมากที่สุดและขอเอาศักดิ์ศรีของตัวเองเป็นเดิมพันว่าต้องจับกลุ่มหมวกฟางที่นิวเวิลด์ให้จงได้ ตัวของสโมเกอร์ก็จะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งในมังงะตอนที่ 524 ในเหตุการณ์การประหารโปรโตกัส ดีเอสผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 2 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว และลูกชายแท้ๆของเจ้าแห่งโจรสลัด Gold D. Roger ซึ่งในครั้งนี้กองทัพเรือก็ได้เรียกเหล่าทหารเรือจากทั่วทุกสารทิศให้มารวมตัวกัน เพื่อป้องกันการโจมตีครั้งใหญ่จากกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว จนเกิดเป็นสงครามครั้งใหญ่ขึ้นที่ฐานทัพเรือมารีนฟอร์ด ในการต่อสู้ครั้งนั้นสโมเกอร์ก็ได้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งกับลูฟี่ แต่ก็ถูกหนึ่งใน7เทพโจรสลัด อย่างจักรพรรดินี Boa Hancock เข้ามาขัดขวางโดยทำลายกระบองจิตเตของเขาแตกเป็น2ท่อน หลังจบสงคราม สโมเกอร์ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับพลเรือเอกอาโอคิจิเพื่อนของเขา เพื่อขอย้ายไปประจำตำแหน่งอยู่ที่ G5 หรือศูนย์บัญชาการย่อยที่ 5 ของกองทัพเรือในนิวเวิลด์เพื่อต้องการที่จะอยู่ให้ใกล้ตัวกลุ่มหมวกฟางให้ได้มากที่สุด ซึ่งตัวของพลเอกอาโอคิจิก็ไม่ได้คัดค้านอะไรครับ เพราะที่ G5 นั้นเป็นจุดที่ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะกว่าชาวบ้านพอสมควร 2 ปีต่อมา สโมเกอร์ก็ได้ดำรงตำแหน่งอยู่ในยศของพลเรือโทแล้ว เขายังคงไล่ตามกลุ่มหมวกฟางอย่างไม่ลดละ จนมาถึงเกาะพังฮาซาส เขาก็ได้เข้าประทะกับลอจนท้ายที่สุดของการต่อสู้แล้ว สโมเกอร์ก็ได้ถูกสลับร่างกับทาชิงิโดยรูปลักษณ์นี้เองที่ทำเอาใจของเหล่าลูกน้องว้าวุ่นกันไปตามๆกันครับ เมื่อสโมเกอร์ได้ทำการสืบค้นลงไปเรื่อยๆ ก็พบว่าที่เกาะพังฮาซาสนั้น ถูกชายที่มีชื่อว่าซีซ่าคราวควบคุมเอาไว้ โดยการลักพาตัวเด็กๆมาทดลองกับสารแซส เพื่อสร้างผลปีศาจเทียม ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นใหญ่เกินกว่าที่ลำพังทหารเรืออย่างพวกเขาจะแก้ไขได้ สโมเกอร์จึงได้ตัดสินใจร่วมมือกับทาฟาลกาลอและกลุ่มหมวกฟางอีกครั้ง แล้วก็ได้เข้าต่อสู้กับอดีตพลเรือโทเวอร์โกผู้บัญชาการสูงสุดในเขต G5 ที่เขาสังกัดอยู่นั่นเอง ซึ่งตัวของเวอร์โกนั้นก็ได้แอบทำงานสกปรกให้กับโดฟามิงโก โดยมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับการหายตัวไปของเหล่าเด็กๆ เพื่อกำจัดข้าราชการที่ฉ้อฉล และกู้ศักดิ์ศรีให้กับลูกน้องของเขานั้น ทั้งคู่เข้าแลกหมัดกันอย่างดุเดือด เลือดพล่าน แต่ตัวของสโมเกอร์ก็กลับเป็นฝ่ายที่ได้รับความพ่ายแพ้ไป โดยฮาคิเกาะของเวอร์โก้นั้นมีความแข็งแกร่งมากจริงๆ จนสโมเกอร์ไม่อาจสามารถที่จะเอาชนะเขาได้ ซึ่งก็ได้ตัวของลอเข้ามาเป็นผู้ปิดฉากการต่อสู้ในครั้งนี้ครับ สโมเกอร์ ลอและเหล่าโจรสลัดกลุ่มหมวกฟาง หลังจากที่ผ่านอะไรกันมามากภายในเกาะพังฮาซาส จนกระทั่งการต่อสู้ทั้งหมดจบลง ก็กลับเป็นตัวของสโมเกอร์นี่แหละครับ ที่แสดงความเป็นห่วงว่าลอจะมาหลอกใช้กลุ่มหมวกฟางทำเรื่องที่ไม่ดีหรือเปล่า แต่เรื่องทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงแค่การเจรจาร่วมเป็นพันธมิตรชั่วคราว ในการโค่นเหล่าสี่จักรพรรดิเท่านั้น ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดร้ายอะไรครับ แต่สุดท้ายทั้งสโมกเกอร์และกลุ่มหมวกฟางก็ได้แยกย้ายกันไปด้วยดี แต่ก็ทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าเจอกันคราวหน้า ตัวของสโมกเกอร์ก็จะไม่ออมมือให้เด็ดขาดอีกแล้วครับ ต่อมาหลังจากที่รู้ข่าวว่าศูนย์วิจัยของซีซ่าคลาวได้พังทลายลง โดฟามิงโกก็ได้รีบบึ่งมาที่เกาะพังฮาซาดเพื่อที่จะเค้นถามว่ากลุ่มหมวกฟางกำลังเดินทางไปที่ไหน แต่สโมกเกอร์ก็กลับบอกว่า ไม่รู้ไม่รู้ เพื่อปกป้องกลุ่มหมวกฟาง ในเวลาต่อมาตัวของสโมกเกอร์เนี่ยก็ได้ถูกโดฟามิงโกอัดจนหมดสภาพไป ในจังหวะที่กำลังจะถูกโดฟามิงโกฆ่าตายนั้น อดีตพลเรือเอกอย่างอาโอคิจิ หรือคุซัน เพื่อนรักของเขาก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันครับ หลังจากที่โดฟามิงโกได้ล่าถอยไปแล้ว คุซันก็ได้ฝากข้อความไปถึงจอมพลคนใหม่ อย่างซากาซุกิ ว่าให้เหล่าพลเรือเอกเริ่มเคลื่อนไหว ระวังตัวของโดฟามิงโกไว้ให้ดี เรื่องที่เลวร้าย จะต้องกำลังเกิดขึ้นแน่ๆ หลายวันต่อมา หลังจากที่กลุ่มหมวกฟางได้กอบกู้อาณาจักรเดดโรซาโค่นโดฟามิงโกลงได้สำเร็จ ที่น่านน้ำแห่งหนึ่งในนิวเวิลด์ระหว่างที่สโมเกอร์และทาชิงิกำลังเดินทางพาตัวเด็กๆจากพังฮาสัตไปรักษากับเวก้าพังที่เกาะเอกเฮดสโมเกอร์ที่นอนพักรักษาตัวอยู่บนเตียง ก็ได้ชื่นชมการกระทำของพลเรือเอกฟูจิโทระในการประณามความล้มเหลวของกองทัพ ที่ตัดสินใจเอาเหล่าโจรสลัดผู้มีอิทธิพลทั้ง 7 คน เข้ามาร่วมทำงานให้กับกองทัพ ภายใต้ชื่อของ7เทพโจรสลัด จนทำให้ประชาชนในประเทศเดดโลซาต้องตกอยู่ในความลำบากมาหลายปี และก้มหน้าขอขมาราชาริคุ ผู้ปกครองเดดโรซาซึ่งก็ได้มีสื่อข่าวแพร่ภาพออกไปทั่วทั้งโลกทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้ ก็จะเป็นชนวนให้กองทัพยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัดในอนาคตของโลกวันพีชครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัวของสโมเกอร์รู้สึกเสียดายเล็กน้อย ที่ตัวของเขาเองน่าจะมียศที่สูงกว่านี้ จะได้ทำเรื่องแบบนี้ได้บ้างครับ และนี่ก็เป็นครั้งล่าสุดที่เราจะได้เห็นสโมเกอร์ครับ จากเรื่องราวที่ผ่านมาของสโมเกอร์เราจะสังเกตกันได้ใช่ไหมล่ะครับว่า ตัวของเขาเนี่ยไม่เคยชนะในการต่อสู้กับใครเลย จนทำให้แฟนวันพีชหลายคน ต่างก็ล้อเลียนเขาในเรื่องความพ่ายแพ้แบบต่อเนื่องนี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าในตอนนี้เขาได้ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนด้วย แต่ผมก็คิดได้เพียงว่า เขาก็น่าจะยังประจำอยู่ที่หน่วย G5 ใน New World นั่นแหละครับ แล้วก็หวังว่าตัวของสโมเกอร์จะต้องกำลังพยายามฝึกฝน และเพิ่มยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับตัวเองอย่างหนัก เพื่อว่าในการปรากฏตัวของเขาในครั้งต่อไป เขาจะต้องเก่งขึ้นทำให้แฟนคลับภูมิใจในตัวของเขา โดยจะไม่พ่ายแพ้ให้กับใครอีกแน่ๆ อย่างน้อยผมคนหนึ่งนี่แหละครับ ที่หวังจะให้เป็นแบบนั้น โดยส่วนตัวแล้วสโมเกอร์เนี่ยก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวของเขาก็จะมีความเท่ไปในทางแบบพวก biker มีมอเตอร์ไซค์เท่ๆแบบบิลโลเวอร์ไบค์ซึ่งก็จะเป็นตัวละครไม่กี่ตัวที่ขับมอเตอร์ไซค์ซะด้วย จริงๆคาตาคุริก็แต่งตัวแบบพวก biker นะครับ ถ้ามีการเปิดเผยออกมาในภายหลังว่าคาตาคุริขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันคงจะเท่มากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของสโมเกอร์ที่ผมได้รวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ถ้าชอบแล้วก็ผมขอกันคนละ1ไลค์นะครับ และถ้าอยากจะให้ผมทำคลิปตัวละครตัวไหนต่อไป ก็สามารถขอกันเข้ามาได้ ถ้ามีคนอยากดูเยอะ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำให้แน่ๆครับ ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในอนาคตด้วย หรือถ้าต้องการจะสนับสนุนผม ก็สามารถสมัครเป็น Membership ของช่อง Shinobi69 ของเรา หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้ เริ่มต้นเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นครับ หรือหากท่านต้องการ donate ให้ผมโดยตรง ที่ก็จะช่วยผมในเรื่องของค่ากาแฟ ค่าขนม หรือค่าน้ำค่าไฟต่างๆ ก็สามารถโอนเข้ามาในบัญชีธนาคารได้ที่ description เลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถช่วยเหลือผมได้ โดยการคลิกเข้าไปซื้อสินค้าแบรนด์ดังจาก One Piece ที่ก็จะเป็นสินค้าราคาพิเศษ ที่ผมได้รวบรวมมาไว้ให้พวกท่านแล้ว ภายในช่อง description ครับ ซึ่งในการช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยจากพวกท่านเหล่านี้ มันก็จะสามารถช่วยเหลือผมได้มากๆเลยล่ะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ